เอาละนะครับมาดูอีกอารมณ์หนึ่งของข่าว ผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบสาม แอบรักสาวสวยประจำหมู่บ้าน
อืม
อายุ ยี่สิบต้นๆรักืมาก
อ ม ค่ะ
อยากจะไปอยู่ในห้องนอนเขา
อืม
ปีนขึ้นไปครับปีนก็ไปถึงห้องนอนเขาแล้วนะครับไปหลับรอ ฟินแค่ไหนหลับนานแค่ไหนตำรวจต้องมาปลุกอะครับ
เดี๋ยวแก่ว่านอนเนี่ยเจ้าเลยฮะ ฮะ ว่านอนเนี่ยเจ้า มีดมีดเรามีดเราด้วย ลองลุก
ไม่รู้ฝันถึงเจ้าของห้องอยู่หรือเปล่าแต่หลับลึกจริงๆครับ
อืม อืม โอ้
เจ้าของมาเจอน่ะต้องตามตำรวจขนาดตามตำรวจมานี่ตำรวจมาปลุกได้นี่แสดงว่าหลับลึกมากนะ
ค่ะ โอ้โฮ
นางราตรีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อบักจอย
เออ
บักจอยนะนายสิริรู้บุญอายุสี่สิบสามเคยย่องขึ้นบ้านมาแล้วนะเข้าห้องนอนลูกสาวมาแล้วสามครั้งครับแม่บอก
อืม โอ้โฮ
ก่อนหน้านี้ใช้มีดงัดหน้าต่างนะฮะ เป็นหน้าต่างห้องนอนลูกสาวอายุยี่สิบสี่ตอนตีสามตอนนั้นลูกชายตื่นมาเจอก่อนในจ่อยก็รีบหนีไป หลังจากนั้นลูกสาวไม่กล้านอนห้องแล้วนะครับให้พี่ชายมานอนแทนแต่วันเกิดเหตุเคราะห์ดีครับลูกสาวเนี่ยไปทำธุระที่ชัยภูมิจอยมาฮะจอยมาปีนขึ้นเลยไม่เจอไม่เจอคนมานอนเล่นแล้วเผลอหลับนะครับกระทั่งแม่เนี่ยเปิดห้องมานะฮะก็ตกใจรีบแจ้งตำรวจครับ
เนี่ยค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่พอตำรวจไปเนี่ยนะคะ ในจ่อยสารภาพค่ะ บอกว่าชอบลูกสาวบ้านเขามานานแล้ว แต่ว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนบ้า เป็นโรคจิต เสพยา เขายืนยันบอกเขาไม่ได้บ้า แค่แอบชอบ แอบชอบมันผิดตรงไหน จ่อยก็ตั้งคำถามถามกลับมานะคะ ส่วนหญิงสาวที่ในจ่อยหลงรัก เอาเป็นว่าสมมุติชื่อน้องปาล์มก็แล้วกันนะคะ บอกว่ารู้จักในจ่อย แต่ว่านับถือคือรู้จักในฐานะลุงอะค่ะ คือเป็นญาติกันด้วย แล้วเห็นมาตั้งแต่เด็ก ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นมีท่าทีว่าจะชอบพอกันแบบนี้นะคะ หรือแสดงอาการแบบนี้ เขาน่าจะเสพยาแล้วหลอนหรือเปล่านะคะ ก็จะทำลายข้าวของในบ้านของเขาเอง ก็โชคดีค่ะว่าวันเกิดเหตุเธอกับน้องเนี่ย ปกติจะนอนในห้องนั้นด้วยกันนะคะ วันนั้นไม่อยู่ด้วยกันทั้งคู่ แต่หลังจากนี้คงต้องระมัดระวังแล้วล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนากว่าเดิมค่ะ
หนูหนูก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าหนูดูดูจากที่แบบเขาให้การเมื่อวานค่ะ
ว่า
ว่าชอบนะคะ
เขาชอบน้องปาล์ม
ค่ะ
แล้วน้องปาล์มชอบพี่จ่อยไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอะครับ
อ๋อเห็นเป็นลุงค่ะ แกบอกว่าแกชอบนานแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าแกไม่ได้ทำแบบชอบเลยนะคะ แกไม่มี กิริยาอะไรเลย ตกใจค่ะ เพราะว่า คนก็อยู่แบบหนูเจอมาตั้งแต่เด็กนะคะ
จะกล้านอน
ทันฉุกคิดไงเพราะเขาเจอกันตั้งแต่เด็กเป็นลุงอ่ะใช่ไหมคะอยู่ๆมาโอ้มาอยู่ในห้องนอนแล้วเข้ามาสามครั้งแล้วแต่แม่เนี่ยบอกว่าไม่ยอมนะคะคืออยากจะให้พาในจ่อยเนี่ยไปรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลไปด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าคือ
อ่า
แม่เนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้ไม่ให้ในจ่อยทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแต่ว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีด้วยความที่ว่าเห็นว่าเป็นญาติกันแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองเนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์
ฮะ
ที่เอาถ้าเป็นผู้หญิงเจออย่างนี้ก็ตกใจค่ะนะคะเข้าไปอยู่ในห้องเฉยเลย
เนี่ยญาติต้องดูแลให้ใกล้ชิดนะฮะ
นะคะ อ่าใช่ค่ะ